น้ำปีนี้ แห้งมากเลยนะคะ ปกติจะถึงตรงนี้นะคะ น้ำเนี่ย มาขึ้นถึงตรงนี้นะ แต่ปีนี้แห้งลงไปนู่นเลยค่ะนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะหนองผักบุ้งค่ะนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ เป็นแนวไปนู่นนะคะนะ ผักบุ้งนะคะ ก็เขาคงเก็บไปแล้วนะเขาเก็บไปแล้วเนาะ เราก็เก็บไม่ได้แล้วแหละนะ เขาก็เก็บไปแล้วนะคะนี่เขาเก็บผักบุ้งไปแล้วเนาะ เก็บไปผัดกันนะคะผักบุ้งนะผักบุ้งนี่ผัดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เด็ดเอาแต่ยอดๆเนาะ นะคะ เด็ดเอาแต่ยอดๆค่ะ นะคะ ไม่กล้าลงอ่ะ ลึก นะคะน้ำมันแห้งมากนะ มันไม่กล้าลงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ยอดสั้นๆเนี่ยเนาะเอาแต่ยอดมันนะคะ เนี่ยพอเด็ดออกนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ พอเด็ดได้นะคะเอาแต่ยอดสั้นๆนะคะ นี่แสดงว่าเขาเพิ่งเก็บไปนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยแสดงว่าเขาเพิ่งเก็บไปนะคะ เนี่ย ก็ได้อย่างเงี้ยยอดสั้นๆนะคะผักบุ้งนะคะ นะคะ ก็ไปผัดได้เนาะแกงส้มได้นะคะผักบุ้งนะคะ นะ โอเคจ้านะ มันไม่กล้าลงจ้าน้ำมันน้ำมันแห้งมากเกินไปนะคะ ก็นะ ก็เลยมาพาชมเที่ยวสวน สวนผักบุ้งค่ะผักบุ้งคลองนะ ผักบุ้งนานะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมจ้านะคะ เนี่ยค่ะมันก็ยาวไปนู่นนะ แต่ปีนี้มันแล้งเกินไปนะคะ น้ำแห้งมากนะคะ พาชมสวนผักบุ้งคลองผักบุ้งบ้านๆนะจ๊ะ นะคะนี่ค่ะ นะคะ นะ นู่นนะยาวไปนู่นเลยนะคะคลองเนาะ นะคะตอนนี้น้ำแห้งมากจ้ะดูสิ ปกติมันจะ มองไม่เห็นดินข้างๆนะ มันจะถึง น้ำมันจะถึงต้นไม้ต้นนู้นอะ เนี่ยน้ำจะนะทุกปีน้ำจะอยู่แค่ต้นไม้ต้นนู้นนะ อันนี้มันแห้งไปนู่นเลยนะคะเนี่ย น้ำแห้งมากนะคะปีนี้นะ อุ้ย มีปลาหรือเปล่าเนาะ ปลาหรือเปล่าจ๊ะ อ่า ก็ได้แล้วนะนี่นะ <laughs> ก็เดี๋ยวก็จะผัดไปเก็บอ่าเก็บไปผัดนิดหน่อยนะ พอกินกับน้ำพริกนะจ๊ะไปผัดน้ำมันนะ กินกับน้ำพริกจ้ะนะคะนี่ล่ะได้แล้ว นะคะ ได้ไปกินกับน้ำพริกเนาะ โอเคจ้าขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้าผัดน้ำมันหอยจ้าผัดผักบุ้งนะ ขอบคุณที่รับชมจ้าบ๊ายบาย